สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง Boss Bam ชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่หน่อยสิพามาเบิงอัน รางใส่เฟือง แบบง่ายๆเด้อจ้าพี่น้องคลิป อัน รางใส่เฟืองอันตัวนี้นี่ ลงทุนแค่ 54 บาทเด้อจ้าก็คือผะแยงสามเมตร เมตรละสิบแปดบาทจ้าหน้ากว้างอัน หนึ่งจุดห้า เมตรเด้อจ้าพี่น้อง วิธีการเฮ็ดอันก็เฮ็ดแบบง่ายๆนี่จ้าข้างล่าง แม่หน่อยกะหาไม้มาห้องนี่ นี่พอบ่ให้เฟืองมันอันถูกดินเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่เก่า บ้านนี่ แม่หน่อยก็ฝังเสาไว้ประมาณสามหลักหนึ่งสองสามแล้วก็ใส่เสือกที่มัดเฟืองนะจ้า เป็นโตยึดนี่จ้า เฟืองอันเสือกมัดเฟืองนี่ก็คือบ่ได้เสียเงินจักบาทเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮามีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นไม้เก่า ไม้เก่าไม้อันเสาผุๆ ที่เฮาก็หามาใส่ ฝั่งนี้ก็ ก็เอาไม้รัดไว้นี่เป็นไม้ฝั่งนี้เนาะ นี่นี่ก็ใส่เฟืองลงไป ฝั่งนี้ก็เอาไม้ไผ่มาตีรัดไว้พอได้ยึด จ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน นี่ ฟึบ นี่ข้างในนี่ ก็เอาเสือก มัดใส่ไม้ไว้นี่ ความสูงก็สิประมาณนี่แหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่หน่อยนี่สิกัน กันเฟืองออกไปข้างนอก เพราะว่ายามมันกินมันมักสิซิดเนาะถ้าฝั่งนั้นสูงน่ะ มันก็สิบ่ซิดออกไปแต่ว่า ข้างในนี่มันก็สิซิด มันก็สิซิดเข้ามาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่า มันก็มาห้องอันหม้อง หม้องนั่งหม้องนอนมันเดี๋ยวต่อไปก็กลายเป็นปุ๋ยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละจ้าหน้าตาก็ประมาณนี้ลงทุนแค่ 54 บาท ก็สามารถได้ห้างเฟือง ไว้ใส่แบบง่ายๆละจ้า สาเหตุ สาเหตุที่แม่หน่อยต้องเฮ็ดอันนี้บันเพราะว่าหยังพี่น้องมาเบิ่งนี่ มีห้างเฟืองอยู่แล้วเด้บัน ขี้ควายน่ะมองนี้นี่เนาะแม่หน่อยต้องเอาลงให้หน้า นี่ก่อนฝนมานี่ ต้องให้ขี้ควายมันแห้งซะก่อนมันจั่งขนง่ายเนาะ นี่ห้างเฟืองเก่านั่นห้างเฟืองเก่านั่นแม่หน่อยก็สิย้ายควาย จากฝั่งนี้ เอามาไว้ฝั่งพี่บัดนี้ ก็เลยต้องเฮ็ดห้างเฟืองชั่วคราวขึ้นมาก่อนแต่ว่าถามว่าใช้ได้โดนบ่ อันนี้ ใช้ได้จนผะแยงขาดพู้นล่ะพี่น้องเอา นี่ นี่แหละจ้านี่ เพื่อเป็นไอเดียให้พี่น้องเนาะไผงบน้อยคือแม่น้อย อยากเฮ็ดห้างเฟือง ให้งัวให้ควายนี่ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า สำหรับคลิปนี้แม่น้อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า